านอยู่นี่ได้สิบ สิบห้าปีแล้ว สิบห้าปีอย่างน้อยอย่างอย่างน้อยก็ยี่สิบกว่าปีขึ้นยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบห้าปียี่สิบหกปีถึงนั่นอยู่เพราะว่าข่อยมาเฮ็ดอยู่นี่ก็เกือบอายุสามสิบ แปดสามสิบเก้าเลยแหมข่อยมาเฮ็ดอยู่นี่แหม มันมาขึ้นเฮามาเพราะว่าเสียดายเราไปเฮ็ดอยู่งานอยู่เมืองไทย <laughs> โอ้แต่ก่อนก็บินไปอยู่ตอนแต่ก่อนนั่นลูกน้อยก็บินไปอยู่ปีละครั้งปีละครั้งพู้นแหละแต่ว่าซุช่วงนี้มันไปบ่ได้ตั้งแต่หลังโควิดมานี่คันว่าไปสี่คนนี่นะอ่าสมมุติว่าไปสี่คนนี่ค่าตั๋วเครื่องบินก็เกือบสองแสนกว่าแล้ว ค่าบินน่ะ ค่าเครื่องบินก็เกือบสองแสนกว่าแล้ว แล้วค่ากินค่าอยากเราไปอีกล่ะบ่ต่ำกว่าน้อยละสองแสนเกือบเกือบครึ่งล้านน่ะปะตีแล้วเกือบครึ่งล้านน่ะ ครึ่งล้านเราปลูกบ้านได้หลังบักใหญ่เดะ แต่ก่อนค่าตั๋วเครื่องบินนี่ ห้าหกเจ็ดร้อย ค่ะถ้าสมมุติว่าเราบินสายสายต่อสายต่อมันก็ถูกเดะสายต่อน่ะแต่สายต่อบ่มัก ทานอะไรว่าซั้นว่าโอ๊ย จะกินไอ้เมี่ยงไก่นึ่งเมี่ยงไก่ นึ่งเมี่ยงไก่ แต่ก่อนน่ะนะไปมันไปถูกอยู่เดะแต่ก่อนหกร้อย หกร้อยน่ะไปกลับสายการบินไทยน่ะสายการบินไทยน่ะหกร้อย ไปทีนี้ก็เดือนหนึ่งสองเดือน ยิ่งตอนลูกไม่มีไม่มีลูกเด้อยิ่งไปบ่ไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวเชียงใหม่ขึ้นเหนือลงใต้ ไปเมื่อแถวพิษณุโลกสุโขทัยไปกัน ตะล่อนตะล่อนไปมุ่งนี่อาทิตย์หนึ่งไปมุ่งโน่นอาทิตย์หนึ่งทีน่ะไปเรื่อยๆไปบ่หยุดน่ะนะ พอมีลูกก็ค่าใช้จ่ายมันก็สูงแต่ตอนลูกเล็กๆน่ะมันไปไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็ค่าตั๋วเครื่องบินสามคนคนเท่าไหร่ เฉพาะสองคนแม่ลูก เดี๋ยวนี้ก็เกือบสี่พันอ่ะสายการบินไทยน่ะ สายการบินไทยน่ะ ก็คิดแล้วมันตกไปละ สี่คนสี่คนว่าตาก็บอกว่าจะไปบินไปทีหลังให้จะบินไปก่อนแก สวัสดีจ้าบ่าวยุทธว่าสันว่าโอ้ย บ่าวยุทธ Channel ว่าสันว่าสวัสดีจ้า พอดี แล้วว่ากลับไปทีนึงก็แล้วก็ปลูกบ้านในหลังหนึ่งนั่นน่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำว่าสันห้องรับแขกห้องโลงนั่นน่ะ บอกว่ากลับไปเธอทำบ้านให้เป็นหลังอย่างน้อยตอนไปเดี๋ยวนี้นะไปก็อย่างน้อยไปต่ำกว่าครึ่งล้านน่ะ เกือบแปดล้านถ้าไปทีหนึ่งน่ะ ถ้าไปน่ะ มันไม่ใช่ถูกๆน่ะ ช่วงนี้ก็ของก็ขึ้นของก็แพงเอ้ยพี่น้อง มนอุตลุดตุดตุด ช่วงเดือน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 มี เดือนเนี่ยปลายปีเนี่ยภาษีมาเราต้องเคลียร์ภาษีปลายปีอีก เราต้องเคลียร์ภาษีปลายปีอีกนะ อ่ะพี่น้องว่าสันว่า จริงสาวลีโอจริงๆเด้อไม่ได้พูดเล่นนี่เนี่ยแต่ก่อนนะถูกแต่ก่อนแต่ก่อนแต่ก่อนถูกไปกลับไปสามคนแม่ลูกแต่ก่อนตอนลูกเล็กๆน่ะ ตอนนั้นลูกก็จ่ายแค่ครึ่งเดียวเนาะไปตอนลูกเล็กๆก็สองคนน่ะ ยังมาอ่ะเบิกเตรียมเบิกเมื่อเอ้ยท่วงอยู่นี่แหละโอ้ยอย่าไม่เลี้ยวตีเอาดอกก็เออรู้แล้วกำลังสิลงลงพากันโบกมือลงลงเออ ยิ่งลูกโตน่ะก็มันก็จ่ายเท่ากับเหมือนเรานี่แหละเหมือนคนโตแล้วคนละ พันห้าคนละพันห้าอ่ะลงลงลงอ่ะอ่ะเขาไล่ลงแล้วอ่ะเบิกโบกมือ เวินคนจ้องกระจ้องให้ลงนี่อ่ะพี่น้องเบิกโม่บ่ต้องมาหัวรออ่ะพี่น้องจ๋าได้เวลาพาจากกันนะพี่น้องขอให้คุณสุขภาพแข็งแรงเด้อว่าซั่นว่า <coughs> ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะจ๊ะว่าซั่นขอขอบคุณสาวลีโอน้องเล็กเออนะจ๊ะว่าซั่นอัน น้องน้อยว่าซั่นโอ้ยลงแล้วลงแล้วน้องน้อยว่าซั่นว่าเตรียมลง อ่ะโบกมือโบกมือมาส่งปีลงเด้ออ่ะไปไปไปโบกมือกันบ๊ายบายมามากินสิมากินข้าวกินเมียงกินนั่นกัน มากินเมียงกินหยังกัน ปีเพ็ญกับสิลงแล้วเด้นี่ ได้เวลาแล้วเอาขอบคุณทุกกำลังใจทุกและก็อันไอเดาไอเดานะคะจ้ะสวัสดีขอบคุณทุกกำลังใจเด้อทุกไลค์ทุกแชร์ที่เขามากดให้นะจ๊ะอ่ะบายบายโบกมือกันได้เวลามาสิเกินเวลา